สายพันธุ์มนุษย์ครับเกิดมาบนโลกเป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งนานพอสมควรคือมีคนเกิดแล้วก็ตายหลายรอบแล้วนะครับ สิ่งที่ก่อตัวขึ้นมานะครับ จากความอยากความต้องการของคน ก็มีเครื่องมือต่างๆนะครับเพื่อสนองความอยากความต้องการของคนเรานี่แหละ ส่งต่อเนื่องมาหลายรุ่นแล้ว แล้วเครื่องมือตัวหนึ่งซึ่งทรงพลังมากๆก็คือระบบของเงินและอำนาจนะครับก็มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆมีทั้งดีและไม่ดี มีทั้งขาวเทาดำ มีทั้งสิ่งที่ช่วย ให้เกิดความเจริญเป็นความสุขเป็นความสำเร็จสมหวังมั่งคั่งยั่งยืนเป็นสิ่งดีๆเป็นอาหารการกินเป็นความรู้สึกที่ดีแล้วก็มีส่วน ที่เป็นด้านที่มันเสียนะครับ แต่ผมกำลังจะชวนญาติ มาลองนึกถึงช่องทางหนึ่ง ที่จะช่วยให้คนเราเนี่ยมีความสุขมีความมั่งคั่งยั่งยืนนะครับสุขสมหวังสำเร็จเจริญมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ย ก็คือ การเข้าถึงคุณค่า และสิ่งดีๆในตัวเรา เวลาที่เรามาเจอกันแล้วเรามาเข้าถึงคุณค่าร่วมกันก็เป็นทีม จากนั้นเรานำ ความเคย พลังของการเข้าถึงคุณค่าสภาพของการเข้าถึงคุณค่าเนี่ย ไปเข้าถึงคุณค่าในสิ่งต่างๆให้สิ่งต่างๆทยอยดีขึ้น นะครับ ถ้าพูดง่ายๆอธิบายให้เข้าใจ ก็คือการที่ญาตินะครับ ย้อนกลับไปดูวิดีโอ ตั้งแต่หมายเลข1จนถึงหมายเลข13 14แล้วก็ไปบอกต่อวิดีโอหมายเลข15ซึ่งเป็นวิดีโอแนะนำสั้นๆเนี่ย จะเกิดภาพเหมือนกับที่โลกใบนี้เนี่ยสมัยก่อนแผ่นเปลือกโลกเนี่ยก็จะกระจายอยู่ทั่วโลกมีการชนกันมีการเคลื่อนออกจากกันหลายรูปแบบ จนวันใดวันหนึ่งครับ มีแผ่นที่ ระหว่างอินเดียกับจีนเนี่ย เขามีจุดที่มันชนกันทับซ้อนกัน จนกลายเป็นเทือกเขา หิมาลัยนะครับเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์ มันคืออะไรอะดาม ญาติที่รักทุกท่านครับ มันจะมีจุดที่ชนกันแล้วเริ่มยกตัวขึ้นมา แล้วมันก็ยังชนกันอย่างต่อเนื่องจนก่อตัวกลายเป็นยอดที่สูงที่สุดในโลก คุณค่าก็เช่นเดียวกัน การที่ญาติไปลองแบบ ผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์ แต่ไปลองก็เรารู้ว่าเราจะเข้าถึงคุณค่า ไปลองนะครับ ก็เหมือนกับแผ่นเปลือกโลกที่กระจายอยู่วิดีโอต่างๆแต่การมาลอง11แบบนี้มันเหมือนกับจังหวะที่มาชนกันแล้วมันก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งก็คือการลองแบบที่1มันคือการที่เราใส่ใจอะไรบางอย่างจนความใส่ใจ มันเพิ่มยิ่งขึ้น การจ่ายเวลามันเพิ่มยิ่งขึ้น เราเคยทำได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นครับการที่เราเรียนหนังสืออย่างเดียวฟังครูแล้วก็ไปทำข้อสอบเนี่ยความมั่นใจก็ระดับหนึ่ง แต่ความมั่นใจจากการที่เราไปลองหรือไปลงมือทำจริงๆเนี่ย มันต่างชั้นกัน นะครับ การที่เรามั่นใจยิ่งขึ้นภูมิใจยิ่งขึ้นที่เราทำได้ด้วยตนเองเนี่ย ไปถึงจุดหนึ่งที่เราฉลาดทำให้มันได้ใจยิ่งขึ้นมันเหมือนกับเรา มันเป็นเกมที่น่าเล่นเป็นสิ่งที่น่าเล่นยิ่งขึ้น แล้วเรากระโจนเข้าไปเล่นกับมัน จนมันไปถึงจุดที่เรียกว่าเป็นความขลัง เป็นพลังดึงดูด ญาติที่รักทุกท่านครับ การลองแบบที่หนึ่งนี้ อยากให้ญาติลองด้วยตนเอง ไปออกกำลังกายด้วยตนเองจนไปถึงจุดที่ เรา คลิกเราไปกันได้ดีกับการออกกำลังกาย ไปลองร่วมกันเป็นครอบครัวที่มันคลิกกันเป็นคู่รักที่คลิกกันเป็นหน่วยงานที่คลิกกัน ซึ่งปัจจัยพื้นฐานของมันคืออะไรครับคือการที่เราใส่ใจยิ่งขึ้น จ่ายเวลาได้ดียิ่งขึ้น เราทำได้ดียิ่งขึ้น จากจุดที่เราไม่เก่งนัก จากจุดที่เรา พูดง่ายๆด้อยฝีมือห่วย นะครับแต่เราร่วมกันทำ เราทำมัน นะครับ จากนั้นครับการลองรูปแบบที่2ก็คือ การเกาะจุดหรือจับจุด จุดที่เราทำอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ย มันใช่มันรู้สึกดีพร้อมกับเป็นผลดี แน่นอนครับมีหลายอย่างที่เราทำเรารู้สึกดีแต่มันกลับเป็นผลเสียอันนี้ต้องดูไปยาวๆแต่ เราเจียมตัวนิดนึง มาจับจุด มาเกาะจุดจุดที่เราทั้งรู้สึกดีและเป็นผลดี ไปถึงจุดหนึ่งจะรู้ได้เองครับ จากนั้นจุดที่3เนี่ยเป็นจุดที่เปลี่ยนชีวิตของผม ก็คือการที่เป็นนายตนเอง ชนะใจตนเองชนะให้ขาดแล้วมาเข้าจุดดีๆทันทีจุดจะดีทันทีด้วย นะครับนี่คือสิ่งเดียวที่เปลี่ยนชีวิตของผมที่ ทั้งประมาททั้งขี้เกียจ ทั้งลุ่มหลงมัวเมามากๆทั้งเอาแต่ใจ เขาเรียกว่า อุปทานนึกไปเองนะครับ ซึ่ง จุดที่แบบที่4นะครับก็คือ ผมไม่ได้บอกว่าจะเปลี่ยนโลกทั้งใบแต่ผมบอกว่าการที่เรา ล้อมรั้วกำหนดขอบเขต ระบุว่าห้วงเวลานี้แหละ พื้นที่นี้แหละขอบเขตนี้แหละ ที่จะมีพลังดีขาขึ้น ญาติรักทุกท่านครับ ถึงตรงนี้เนี่ยผมก็จะเฉลยง่ายๆว่าการที่โลกใบนี้จะดีขึ้นสุขสมหวังสำเร็จมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ย สายพันธุ์มนุษย์ที่เกิดมา แล้ว ผ่านโลกนี้ไป จะดีเนี่ยอาจจะมีหลายช่องทาง แต่ช่องทางที่ชัดเจนก็คือการที่คนเราเนี่ย ไปลองเข้าถึงคุณค่าวันแรกของการลองอาจจะไม่เข้าถึงคุณค่า แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราไปเข้าถึงคุณค่าไปเข้าถึงคุณค่าร่วมกัน แล้วเข้าถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้น จากนั้นเนี่ยมาเกาะอยู่ที่แบบเดียว ก็คือการที่เรา ไปถึงและใช้งานพลังดี แน่นอนครับ การที่คนเราไปถึงและใช้งานพลังดี จนมีเงินมีโอกาสมีอำนาจ อาจจะมีจุดที่ประมาท นำไปสู่ความเสื่อม อย่างเช่นโรมเจริญแล้วเสื่อม อาณาจักรจีนเจริญแล้วเสื่อม เป็นเรื่องปกติครับ แต่การที่เรายังเกาะอยู่ กับการเข้าถึงและใช้งานพลังดีอย่างต่อเนื่อง การที่เรามองว่าเงินอำนาจสิ่งต่างๆทั้งปวงความสำเร็จเนี่ยเป็นแค่เปลือก แต่แก่นจริงๆก็คือการเข้าถึงและใช้งานพลังดีนะ แค่นี้พอแล้วครับ เข้าถึงคุณค่าเข้าถึงคุณค่าระหว่างกัน เข้าถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆทั้งปวงได้ดียิ่งขึ้น แต่สิ่งนี้อาจจะทำให้เราประมาทได้ทำให้เราเสื่อมได้ แต่การที่เราตั้งเป็นแกนหลักเลยเคารพบูชาเลย การเข้าถึงและใช้งานพลังดี แน่นอนเราประมาทได้ แต่ เรารู้ว่าสิ่งที่เราจะมา เทิดทูนบูชา แล้วก็ทำอยู่ตลอด ทำอยู่บ่อยๆเราเสื่อมไปแล้วไงเราก็ย้อนกลับมาเข้าถึงและใช้งานพลังดี ไม่เสื่อมครับ แค่นั้นพอมันก็เสื่อมนิดนึงอะไร แต่เดี๋ยวมันก็ฟื้นกลับมาได้ ผมบอกแล้ว นะครับ เข้าถึงคุณค่าเข้าถึงคุณค่าระหว่างกันเชื่อมโยงคุณค่าเชื่อมโยงการเข้าถึงคุณค่ากับสิ่งต่างๆเกิดการสร้างสรรค์ทั้งรูปและนามเกิดการสร้างสรรค์ควบคู่กันทั้งทางโลกและทางธรรม ซึ่งแบบทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่แบบเฉลยนะ มันเป็นจุดเป็นเค้าโครงให้ญาติย้อนกลับไปดูวิดีโอหมายเลข1ถึงหมายเลข13ที่ผ่านมา แล้วไปลองทำจริงให้เกิดขึ้นกับตนเองคริสเตียโนโรนัลโดแค่นั่งฟังเนี่ยไม่เป็นนะครับ ลิซ่าแบ็คพิงค์แค่นั่งฟังไม่เป็นนะครับวอร์เรนบัฟเฟตต์แค่นั่งฟังไม่เป็นนะครับ เขาต้องไปเล่นหุ้นจริงไปร้องไปเต้นจริงไปเตะฟุตบอลจริงอ่ะขอบคุณมากครับจากนั้นครับทั้งหมดครับแบบที่5ก็คือ การที่ผมเนี่ย จะดีได้ก็คือตอนนี้เราเกาะแก่นดีดีจากแก่นนะครับแล้วฉลาดลดเสียเพิ่มดีมันเหมือนกับเราจะตัดต้นไม้เนี่ย ต้นไม้ที่มันโตระดับหนึ่งนะเราตัดจากฝั่งเดียวเนี่ยมันไม่ล้มนะแต่ถ้าเราตัดมาจากสองฝั่งเนี่ย โอกาสที่ล้มมันก็จะง่ายกว่าตัดมาจากสองฝั่งเสร็จก็ตัด อีกสองฝั่งมาเชื่อมด้วยต้นไม้ล้มได้ง่ายกว่าไปลองตัดดู นะครับถ้าตัดฝั่งเดียวเนี่ยโอ้โหเหนื่อยมากนะครับตัดต้นไม้ต้นขนาดนึงนะ ใหญ่พอประมาณอ่ะให้ล้มจากฝั่งเดียวแปลว่าอะไรครับ แปลว่าการที่ญาติจะบอกว่าดามมึงเป็นบ้ามึงอัดวิดีโออะไรก็ไม่รู้เรื่องผมก็จะเป็นบ้าครับเพราะผมทำอยู่คนเดียว แต่การที่ญาติมาลองสนใจหน่อย ผมสนใจญาติสนใจพวกเราร่วมสนใจโอ้โห ทุกอย่างดีได้ง่ายจากนั้นครับ เราระดมเข้าข้างการที่เราจะทำอะไรสำเร็จเราต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจถ้ามันเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญ แต่จุดนี้เนี่ยมีจุดหนึ่งก็คือระดมเหตุผลเข้าข้างแปลว่าอะไรครับถ้าผมบอกว่ามีจริงๆมีคนส่งวิดีโอให้ผมดูจริงๆว่า อะไรนะ ไม่ได้ส่งหรอกก็คือมันโผล่ขึ้นมาใน YouTube แหละ หลวงพ่อท่านทำนายว่าน้ำจะท่วมภายในปีนั้นปีนี้ ปีอะไรนะโลกจะแตกภายในปีนั้นอดีตมันเคยมีนะครับทำเป็นหนังด้วย ทุกท่านครับ ท่านจะไปเชื่อก็เชื่อไปสิ แต่ผมเลือกที่จะ เชื่อว่าการที่คนเราเข้าถึงคุณค่า เข้าถึงและใช้งานพลังดีอย่างต่อเนื่อง น้ำอาจจะท่วม แต่ ทีมที่เข้าถึงเหล่านั้น ก็จะผ่านสถานการณ์นั้นไปได้ สมมุติว่าประเทศไทย มีคนจำนวนมาก ลองช่องทางนี้ บางทีนะครับเราอาจจะกั้นมันไว้นู่นอ่ะ มันอยู่ไกลออกไป200กิโลเมตรอ่ะไอ้น้ำที่มันจะมาท่วมอ่ะนะครับ ทำยังไงอะดาม ก็ลองบอกต่อวิดีโอ ชุดใดก็ได้ในท้าทายไปเรื่อยๆบ่อยๆตลอด คือเดี๋ยวเขาก็จะมาดูวิดีโอที่รู้เรื่องเองแหละนะครับญาติก็จะมาดูวิดีโอที่รู้เรื่องเองแหละไอ้วิดีโอที่ไม่รู้เรื่องก็ จะไปเอาสาระทำไมล่ะ เพราะว่าอะไรครับ มันห่างไกลจุดที่จะก่อตัว คุณค่าขึ้นมานะครับ แต่ ถ้าถามผมว่าคืออะไรก็คือ ไม่ใช่ว่าวิดีโอทุกวิดีโอนี่โผล่มาให้ผมดูนะ แต่จะเป็นวิดีโอที่ โผล่เข้ามาแล้วเนี่ยแล้วผมได้รับประโยชน์จากมัน นะครับเพราะว่าผม มีเจตนาและการแสดงออกอย่างต่อเนื่อง ว่าอยากทำให้ ชีวิตผมเองดีขึ้นญาติสังคมโลกใบนี้ดีขึ้นไปถึงจุดดีขาขึ้นมีแบบอย่างที่ดีให้กับโลกใบนี้ ข้อ6คือลองหาเหตุผลเข้าข้างหน่อย ว่าสิ่งดีๆจะเป็นไปได้ ไม่ใช่หาเหตุผลเข้าข้างว่าสิ่งดีๆอ่ะ เป็นไปไม่ได้แล้วหาเหตุผลเข้าข้างว่าสิ่งไม่ดีจะเกิดอย่างแน่นอนโอ้โห โอเคจบผ่านนะครับจากนั้นครับข้อ7ครับ ทุกวันนี้เนี่ย AI มันจะพัฒนาไปถึงจุดที่สำคัญจุดหนึ่งก็คือ ประกอบกับหุ่นยนต์ ทุกท่านครับ ต่อไปเนี่ยโลกใบนี้เนี่ยคนไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก แต่ผมอยากให้เกิดแรงกระตุ้น สำหรับคนที่ฉลาดมาร่วมกันพัฒนาปัญญาประดิษฐ์แบบสร้างสรรค์ นำไปสู่หุ่นยนต์หรือสายพานการผลิตที่ดี จะเกิดอาหารจะเกิดเงินขึ้นมาเยอะมากสำหรับกลุ่มคนที่ทำได้อย่างนั้น แต่เราไม่บอกว่าเราจะรวยเพื่อถีบตัวรวยแต่เราอยากจะมาจ้างญาติมาฝึกกันใหม่ โลกทุกวันนี้เนี่ยเราสร้างอากาศไม่ดีเข้าไป ในอากาศ ใส่สารไม่ดีเข้าไปในอากาศ ใส่ขยะเข้าไปในน้ำในดินในอะไรสารพัด สิ่งที่โลกควรจะต้องฝึกกันใหม่ก็คือหันมาใส่ใจดึงขยะเหล่านั้นมาบริหารจัดการให้เหมาะสม อาจจะเป็นเผาเป็นพลังงานเพราะคือเราไม่ได้เผาอย่างเดียวนะคือเราเผาเสร็จเนี่ย เราให้ไอพิษที่เกิดขึ้นจากการเผาขยะนั้นนะมาผ่านน้ำมาผ่านการกรอง จนมันเราให้อากาศที่ดีออกไปอ่ะการบริหารจัดการเหล่านั้นต้องอาศัยคนช่วยกัน ร่วมกับ หุ่นยนต์และกลไกต่างๆนั่นแหละ นะครับแล้วเรามอบโลกที่มันน่ารักต่อไปให้กับลูกหลาน เราไม่ต้องเก่งไปขุดน้ำมันไปขุดแร่ธาตุมาใช้มากมายนักหรอก เพราะว่าแค่แร่ธาตุที่ขุดกันมาแล้วใช้อย่าง ไม่ฉลาด reuse recycle เนี่ย ตอนนี้มันเหลือเฟือแล้วในการที่จะทำให้เรามีความสุข นะครับแทบจะไม่ต้องขุดแล้วต้องขอบคุณคนยุคเก่าที่ไม่รู้เขาขุดกันมาเยอะ นะครับก็ ฝากญาติว่า ลองเจาะตรงนี้หน่อยเพราะผมเริ่มอ่อนล้าแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วทั้ง11แบบเนี่ยผมจะเขียนเป็นบทความอย่างชัดเจนเลยก็คือผมพยายามหาวิธีที่จะเขียนหนังสือได้ดีที่สุดนั่นแหละ ผมก็จะดึงนะครับ ข้อความจาก ไอ้เนี่ย จากชุดนี้แหละ นะจากชุดที่13นี่แหละแล้วก็ชุดที่14นี่แหละมาเขียนเป็นหนังสือ นะครับ คือประมาณว่า ญาติอาจจะฟังวิดีโอผมไม่รู้เรื่องก็ไม่เป็นไรแต่ผมกำลังจะเขียนหนังสือ11แบบในการลองนี้ให้ดี ก็จะดึงข้อมูลต่างๆจากท้าทายชุดต่างๆแล้วก็วิดีโอก่อนหน้านั่นแหละ วันนี้ลาแล้วนะครับเพิ่งตื่น เมื่อวานไปเล่นน้ำทะเล น่าจะ 3-4 ชั่วโมงได้ เล่นบาบาน่าโบ๊ทด้วย เห็นขยะก็เลยรู้สึกว่า ผมไม่บอกว่าให้คนเลิกทำงานแล้วมาช่วยกันเก็บขยะแต่ผมบอกว่าผมจะจ้าง หลังจากที่ เราสร้างระบบครบวงจร ระบบสายพานการผลิตอัตโนมัติ ที่มันดีแล้วเรามีเงินเรามีอาหาร แล้วเรามาจ้างญาติที่สนใจ สร้างแบบที่เหมาะสมในการไปนอนไปเที่ยวทะเล เที่ยว10วันเก็บขยะ1วัน โอ้โหสนุกสนานครับ ต่อไปครับแบบที่8คนเราอ่ะบางครั้งมันเป็นเส้นผมบางภูเขาโชคลาภวาสนา หลักการที่เราไปพัฒนาความปรารถนาดีต่อทั้งตนเองและผู้อื่นอย่างต่อเนื่องโอ้โหลองไปขยายเอาเองนะครับจากนั้นครับข้อ9ครับ ผมไม่ได้อวดเก่งนะครับ แต่หลังจากนี้ผมจะเจียมตัว ในการที่จะมีมิตรแท้แล้วห่างไกล ลดแล้วก็ไม่เป็นศัตรูกับใครเลยที่ผมบอกซื้อที่ล้อมรั้วแหละอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ บางคนเนี่ย ในอดีตคนเข้าใจผิดว่าผมเป็นคน มีอุดมการณ์ เดี๋ยวมันจะไปฟ้องจะไปไล่จับผิดคนโกงอะไรประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก โกงก็โกงไปผมไม่ว่าหรอก ผมไม่เป็นศัตรู นะครับเพราะว่าอะไรครับมันชัดเจนอยู่แล้วการที่โกงได้เพราะว่า สมองเรามันหลอกตัวเองได้การที่เราไปเห็นแก่ผลประโยชน์ระยะสั้นแล้วหลอกตัวเองเนี่ย มันก็จะอยู่ในเนื้อสมองเราแหละ แต่การที่เราไปอ่านเกมยาวๆแล้วเราซื่อตรงจริงใจกับตนเอง เราอาจจะยังเป็นคนคดโกงอยู่ แต่เราไม่ต้องหลอกตนเองเดี๋ยวมันก็จะหายไปเอง โอเคไหมครับจากนั้นครับ การที่เรา ความเป็นจริงมันคือการผ่านความเป็นจริงดีจริงไปทีละเปลาะมันคือการที่ผมไปออกกำลังกายจริงๆ จนร่างกายที่อ่อนแอของผมเนี่ย มาแข็งแรงมันต้องไปออกกำลังกายจริงๆมันต้องเหนื่อยจริงการที่เด็กคนนึงเนี่ยสมองติดเกมติดเล่นติดโกหก เขาต้องมาอ่านหนังสือจริงๆมาจัดการมาเขียนจริงๆว่าเขาจะพัฒนาตนเองยังไง นะครับมีจุดแตกหักอะไรบ้าง ในการที่เขาจะแก้ศูนย์แก้รอ ในการที่เขาจะจบม.6 ในการที่เขาจะไปเข้าเรียนคณะที่เขาต้องการได้ ในการที่เขาจะมีทักษะ พื้นฐานในการเรียนให้เข้าถึงความเชี่ยวชาญความสามารถจริงๆมันคือจุดแตกหัก ที่ต้องทำจริงๆนะครับมันก็ไม่ได้ง่ายหรอก นะครับจากนั้นครับทั้งหมดครับคำตอบของโลกใบนี้จริงๆ เขาคือการที่เรามีแบบอย่างของคนที่เข้าถึงและใช้งานพลังดี จนเข้าถึงคุณค่าในตนเองจนเข้าถึงคุณค่าร่วมกัน แล้ว เข้าถึงคุณค่าในสิ่งต่างๆเกิดการพัฒนาควบคู่ ทั้งทางโลก และทางธรรม ญาติที่รักทุกท่านครับ คำตอบมีอยู่แล้ว ในวิดีโอที่ผมก็ไม่รู้ ตั้งแต่วิดีโอหมายเลข1ถึงหมายเลข13ผมไม่รู้หรอก แต่การไปท่องเที่ยวการที่มีสิ่งต่างๆผ่านเข้ามาในประสบการณ์ช่วงนี้เนี่ย ทำให้ผมรู้แล้วผมก็มาบอก ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับญาติว่าญาติจะบอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไหม นะครับเพราะว่าวิดีโอนี้คือวิดีโอหมายเลข14แล้ววิดีโอหมายเลข15ผมจะบอกสั้นๆเลยว่า มันคืออะไรขอบคุณมากครับสวัสดีครับ